สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอารยธรรมทวารวดี หรืออาณาจักรทวารวดีกันค่ะ ทวารวดีนั้นเป็นอาณาจักรโบราณก่อนกรุงสุโขทัย เป็นอาณาจักรแรกที่อยู่ในดินแดนของประเทศไทย บ้านเมืองในอาณาจักรทวารวดีนั้นก็นับถือศาสนาปะปนกันไป มีทั้งพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทและมหายาน และยังมีศาสนาพราหมณ์ปะปนอยู่แต่ไม่มากนัก อาณาจักรทวารวดีนั้นตั้งอยู่ในกลางเมืองของประเทศไทย โดยมีเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองหลวง ทวารวดีได้รับอิทธิพลมาจากชาวอินเดีย โดยนักโบราณคดีได้ขุดพบเจองานแกะสลักพระพุทธรูปจากฝีมือช่างอินเดีย ในราชวงศ์คุปตปะ ในราวๆพุทธศักราชที่ 115 ถึง 860 อาณาจักรทวารวดีมีมาก่อนสมัยกรุงสุโขทัย และยังเป็นเมืองท่าสมัยโบราณ คำว่าทวารวดีเป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าประกอบด้วยประตู หรือเป็นเมืองท่าปากทางประตูการค้า ซึ่งมีมาตั้งแต่ยุคพ.ศ. 100 จนถึง 1600 อาณาจักรทวารวดีนี้ได้มีบันทึกหลักฐานจากประเทศจีนสมัยราชวงศ์ฮั่น กล่าวถึงดินแดนแห่งนี้ไว้ว่า สามารถเดินเรือจากกวางตุ้งไปถึงอาณาจักรทวารวดีได้ และการเดินทางไปนั้นสามารถเดินทางได้ภายในเดือน 5 นักโบราณคดียังได้ขุดพบโบราณวัตถุอีกหลายชิ้นที่แสดงว่ามีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ เช่นจีนอินเดีย โดยขุดพบหลักฐานที่เป็นเหรียญเงินที่จารึกคำว่าทวารวดี เหรียญเงินที่ถูกพบเจอนั้นก็ยังมีรูปทรงหลายแบบแตกต่างกันออกไป จึงเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าอาณาจักรทวารวดีแห่งนี้ เคยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากแห่งหนึ่งในอดีต เพราะดูได้จากโบราณวัตถุต่างๆ ที่ถูกค้นพบ ล้วนแต่เป็นงานฝีมือประณีตงดงาม มีเครื่องประดับร่างกายสตรีที่ทำด้วยดีบุก เงิน ทอง รูปปูนปั้นต่างๆ รวมถึงปูชนียสถานใหญ่โตที่ถูกสร้างขึ้นไว้เป็นจำนวนมาก ราวๆพุทธศตวรรษที่ 11-16 อาณาจักรทวารวดีนี้ก็เจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัด คือมีทั้งอำนาจและมีเมืองหลวงอยู่หลายแห่ง ทวารวดีนี้ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง และยังอยู่ใกล้กับทะเล ทำให้มีพ่อค้าต่างชาติ เช่นชาวอินเดียเข้ามาติดต่อซื้อขาย ทำให้ทวารวดีได้รับอิทธิพลของพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาทและมหายาน รวมทั้งศาสนาพราหมณ์อีกด้วย ทวารวดีได้รับอิทธิพลศิลปวัฒนธรรม และรูปแบบการปกครองจากประเทศอินเดีย จนผสมผสานกันอย่างลงตัวกลายมาเป็นวัฒนธรรมทวารวดี และได้แพร่หลายไปยังภูมิภาคต่างๆ โดยเรายังพบโบราณสถานต่างๆ ที่เมืองนครชัยศรีอยู่ในจังหวัดนครปฐม เมืองอู่ทองอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี เมืองระโวอยู่ในจังหวัดลพบุรี เมืองศรีเทพอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองฟาแดดสงยางอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ เมืองไชยาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากบันทึกของหลวงจีนอี้จิง หรือพระพิสุทธิ์อี้จิ้น ในปีพ.ศ. 1150 ได้กล่าวไว้ในจดหมายเหตุของท่านว่า ในบริเวณเขตย่านนี้นั้นมีอาณาจักรอันใหญ่โตอยู่หลายอาณาจักร ได้แก่เมืองศรีเกษตรของพม่า อิสาปุระของเขมร และจุยลอพัดดี้หรือทวาราวดีของไทย อาณาจักรทวาราวดีนั้นเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีเมืองท่าเป็นศูนย์กลางถึง3แห่ง ได้แก่ 1 เมืองนครชัยศรี ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเมืองโบราณตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐม 2 เมืองอู่ทอง ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเมืองโบราณตั้งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี 3 เมืองศรีเทพ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเมืองโบราณตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ การปกครองในสมัยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย รับความเชื่อมาว่าการปกครองในแบบกษัตริย์จะแบ่งออกเป็นแคว้นโดยมีเจ้านายปกครองตนและความสัมพันธ์ในลักษณะเครือญาติ มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมอย่างชัดเจน เป็นชนชั้นถูกปกครองและชนชั้นปกครอง ในราวๆปีพ.ศ. 1500 ทวาราวดีนี้อยู่ในภาคกลางของดินแดนสุวรรณภูมิ มีชุมชนสำคัญหลายแห่งที่ติดกับแม่น้ำ เช่น เมืองนครชัยศรี เมืองอู่ทอง เมืองพงตึก เมืองละโว ได้ถูกอิทธิพลขอม แพร่ขยายมาทำลายอาณาจักรทวาราวดี พวกขอมได้กวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลย จนถึงปีพ.ศ. 1800 คนไทยหัวเมืองต่างๆ ในแคว้นสุวรรณภูมิ เช่น ลพบุรี อู่ทอง กาญจนบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี ได้ร่วมกันยึดอำนาจการปกครองของขอมได้สำเร็จ หลังจากนั้นอาณาจักรทวารวดีก็อ่อนแอลง เพราะถูกโจมตีด้วยการศึกสงครามที่อยู่รอบด้าน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้กล่าวถึงการสิ้นสุดอาณาจักรทวารวดีไว้ว่า พระเจ้าอนุรุทธรมหาราชแห่งเมืองพุกามประเทศพม่า ทรงยกกองทัพเข้ามาโจมตีอาณาจักรทวารวดี จนทำให้อาณาจักรทวารวดีนั้นล่มสลายไปในที่สุด สำหรับหลักฐานการยืนยันที่ตั้งของอาณาจักรทวารวดีได้แก่ ในเมืองโบราณอู่ทองได้พบศิวลึงทั้ง3แบบ จึงทำให้สันนิษฐานว่าเป็นศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย ค้นพบรูปเคารพพระนารายณ์สวมหมวกทรงกระบอก และศิวลึง แสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มคนนับถือศาสนาพราหมณ์อาศัยอยู่ และในเขตเมืองโบราณศรีเทพ ได้ค้นพบประติมากรรมในศาสนาพราหมณ์ ได้แก่พระนารายณ์ศรีกรสวมหมวกทรงกระบอก พระกฤษณะยกภูเขาโคตนะ นอกจากนั้นเรายังพบหลักฐานอิทธิพลของพระพุทธศาสนาปรากฏในอาณาจักรทวารวดีทั้ง3แห่ง ในเมืองอู่ทอง ประมาณพุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 10 เราจะพบประติมากรรมดินเผารูปพระพุทธรูปสาวก3องค์ถือพระบาทห่มจีวร และในเมืองโบราณนครปฐมเราได้พบธรรมจักรเป็นจำนวนมาก และพบพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยขาพระบาทแบบยุโรป ขุดพบที่วัดพระเมรุ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่สลักจากหิน และมีศิลปะเฉพาะในแบบทวารวดี ประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-15 เมืองโบราณศรีเทพ ได้มีการค้นพบธรรมจักรขนาดใหญ่ และรูปปั้นรูปเคารพพระพุทธรูปอีกจำนวนมาก